เป็น Random นะคะที่ยังไม่มีหัวข้อ เดี๋ยวจะสุ่มจับขึ้นมานะคะว่าเราจะ ใช้หัวข้ออะไร สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ ว้าว การพัฒนาค่ะ มีบางอย่างกำลังจะก้าวหน้านะคะ เดี๋ยวนะ เปิดไปเรื่อยๆนะคะ เทคนิคใหม่ บางสิ่งบางอย่างที่รอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รอคอยความชัดเจน อ๊วบโทษที <laughs> รอคอยการขยับขยาย รอคอยสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะคะ หรือว่าเป็นสองคาถานี้คือดีมากนะ energy ของคุณเนี่ย มาดูค่ะว่า หัวข้อของคุณ ว้าว รอคอยความสมหวัง บางคนรอคอยข่าวจากทางไกลนะคะ ความสุขจงเป็นของคุณ สิบถ้วย หุยมันเลิศนะคุณคลิปนี้ เด็กนี้เลิศมาก หลังดำ หลายคนหลายท่านนะคะ ผ่านการตัดสินใจบางอย่างมา ก่อนหน้านี้ในอดีต แบบการตัดสินใจในทิศทางที่ดีนะคะ การเลือกการตัดสินใจ แล้วดิสนีย์มันมาด้วยนะคะ คือโชคชะตานำพามานะคะ บางทีมันถูกแบบ ถูกจัดสรรน่ะ นะคะ เอาเป็นว่าหัวข้อนี้ก็คือว่า การรอคอยที่คุ้มค่า หรือคุ้มค่ากับการรอคอยประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราให้ไพ่เล่าเรื่องไปนะคะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเข้ามา บางคนมองเห็นความสุขของตัวเองแล้ว ลำลำไรลำไร อะไรนะ <laughs> เห็นแสงลำไรลำไรแล้วว่าความเป็นไปได้ของบางอย่าง นะคะอืมความสุขนั่นเอง สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณขอ สิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะ มันจะเกิดขึ้นจริง บางคน รอคอยข่าวทางไกล รอคอยการเดินทางนะ จะมีคนเดินทางมาหา หรือคุณอาจจะได้เดินทางต่างประเทศก็ได้นะ อืม หลายคนหลายท่านเนี่ยรอในเรื่องของการงาน ผลลัพธ์ของการงานที่คุณทุ่มเทอย่างมากๆนะคะ คุณเหนื่อย คุณทุ่มเท คุณพยายาม คุณปกป้อง คุณต่อสู้นะคะ อืม เหมือน ไพ่ขึ้นมาบอกว่าต้องต้องใช้ความสมดุล แต่ว่าคุณได้รับการ support จากเครื่องหมายของ Angel นะ คุณได้รับการ support แล้วก็ช่วยเหลือ อ่า Page of Wands ขึ้นมา Page of Wands เป็นไพ่ที่ดีมาก ใน timing นี้น่าจะมีการเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ การริเริ่มอะไรบางอย่างใน timing นี้ด้วยเช่นกัน นะคะ เหมือนเราจะไปเรียนอะไรบางอย่างเสริม เหมือนตัดสินใจอยู่ก็ได้นะคะ ห้าเหรียญขึ้นมา Don't pay attention to the weakness แสดงว่าในช่วงนี้นะคะ อะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับคุณ อย่า ให้ความแบบความท้อมาฉุดรั้งคุณนะคะ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วคุณมายืนอยู่จุดจุดนี้ได้ นะคะ ถือว่าดีที่สุดแล้ว มันได้เกิดขึ้นแล้ว จงขอบคุณมัน นะจงภูมิใจไม่ว่ารูปนั้น รูปแบบนั้นมันจะเป็นความล้มเหลว ความผิดพลาด ความผิดหวัง ความสูญเสีย ไม่มีใครไม่เคยเจอ คนที่ไม่เคยเจอคือคนไม่ทำอะไรเลยนะคะ ดังนั้นคุณจงขอบคุณ นะคะ กับอดีต ไม่ว่ามันจะเป็นดีหรือไม่ดี เพราะทำให้คุณมีปัจจุบัน แล้วความหวัง ความ positive ความคิดบวกของคุณ จะนำพาคุณนะคะ ให้พบกับความสุขนั่นเอง มันเลิศตรงนี้แหละ อืม ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าปัญหาของคุณคืออะไรนะคะ อ่ะ บางคนทำงานหนักค่ะ บางคนทำงานหนัก บางคนมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ ภูมิแพ้ข้อต่อกระเพาะอาหาร หรือว่าการทำงานหนัก อืม แต่ทุกอย่างจะดีขึ้น เพราะว่าไพ่ The Star กับตัวนี้มาประกบกัน ใครที่ไม่สบายสุขภาพของคุณจะดีขึ้นอย่างมากๆ อือฮึ แล้วก็ หมอเห็น Angel Number ของคุณ Angel Number ของคุณมี สอง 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 ขึ้นมา สอง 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 หมายความว่า alignment นะคะ ก็คือว่าคุณอยู่ในที่ที่ใช่ อยู่ในเวลาที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าจังหวะนั้นมันจะผลักคุณมาให้เป็นยังไงก็ตาม นะคะ อืม เอาลืมหัวข้อ หัวข้ออะไรนะ <laughs> คุณค่าที่คุณคู่ควรเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเปิดต่อก่อนนะคะ อืม มาดูว่าสิ่งที่คุณ เผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ ความวุ่นวาย นะคะ สิ่งที่มันเป็นแบบเล็กๆน้อยๆบอกไว้เลย มันเป็นอะไรแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น นะคะ คุณแค่ต้องวางแผนนะคะ แล้วก็จัดการกับมันอย่าง อย่างแบบ อย่างมีเหตุผล อยากใช้ อย่างการใช้สตินะคะ แล้วทุกอย่างจะออกมาเป็นอะไรที่ดีมากๆ บางคนอาจจะต้องใช้เงินที่เกี่ยวข้องกับแบบบุตรบริวารหรือว่าลูกน้องนะคะ หรือคุณน่ะ มีการวางแผนอนาคตเรื่องเงินไว้เรียบร้อยแล้ว หลายคนหลายท่านนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องจัดการอ่ะ มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของคุณเลยนะคะ มาดูว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งใดนะคะ เพราะว่ามันเหมือนการรอคอย หรือว่าการขยับขยายนะคะ ได้เกิดขึ้นกับคุณ บางคนพัฒนาความสัมพันธ์ บางคนไปจับงานที่สอง ซึ่งมันก็ดีมากๆ บางคนรอคอยตำแหน่งงานนะคะ หรือว่ารอคอยความคืบหน้าของความรุ่งเรืองในชีวิตของคุณ นั่นแหละค่ะ ว้าว เอาละค่ะ คุณได้รับสิ่งนั้น ไพ่หกเหรียญคือไพ่แห่งความสมดุล นะคะอะไรที่คุณเคยทำไว้ คุณงามความดีผลบุญนั้นได้กลับมาหาคุณ สิ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้รับ เพราะมันเป็นการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าผลจากการกระทำของคุณในอดีตนั่นเองนะ หกเหรียญ อืม สามใบพอ เอาละค่ะ สิ่งใดที่ไม่ดีนะคะ มันจะถูกจัดการแล้วก็จบ อืม คุณจะได้รับความช่วยเหลือทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน นะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน เงินของคุณนะคะ จะเพิ่มพูนมากขึ้น แล้วการเงินจะถูกจัดการนะคะ เออ คุณจะพึงพอใจในผลลัพธ์นี้นะ แล้วก็ เหมือนคล้ายๆแบบว่าคุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบนำผลงานออกสู่สาธารณะนะคะ หรือว่าให้ให้อภัยใครสักคนนึง คุณคิดบวก หรือว่าการที่คุณทำอะไรอ่ะ มันโดดเด่น แล้วมันประสบความสำเร็จอย่างมากๆ เพราะมันเป็น The Star แล้วคุณแบบ คุณกำลังโอเคนะคะ กับจิตใจของคุณ กับความสุขที่คุณมี ดังนั้นขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้นะคะ อิทธิพลของคลิปนี้แค่ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ขอให้แบบเรื่องดีๆจงบังเกิด สุดท้าย ขอคำไกด์ไลน์จากจักรวาล หนึ่งใบค่ะ ว้าย happy ความสุขเท่านั้นที่คุณคู่ควร <laughs> ฉันบอกแล้ว เห็นไหม be happy not because everything is good but because you can see the good side in everything. Do more of what make you happy. Happiness is the key. ความสุขคือกุญแจสำหรับทุกๆอย่าง นะคะ เขาบอกว่า ความสุขของคุณ อ่ะ กุญแจของคุณก็คือว่า มีความสุข ไม่ใช่เพราะ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีๆ แต่คุณน่ะสามารถที่จะเห็นด้านดีในทุกสิ่ง เอ่อ และสิ่งที่ทำให้คุณน่ะมีความสุข ให้มากขึ้น นี่คือคำแนะนำ ดังนั้นความสุขของคุณจะเป็นกุญแจสำหรับทุกอย่าง ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เจอคลิปนี้ ความสุขได้มาจ่อรอคุณแล้ว แล้วได้อยู่กับคุณเรียบร้อยแล้ว ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันนะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควรคือความสุขนั่นเอง กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณ พลังแห่งความสุข พลังแห่งความศรัทธา ความสมหวัง สิ่งดีๆได้เกิดขึ้นกับฉันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เลิฟๆค่ะ